สบายดีสบายดีครับเนาะ
สวัสดีครับบ่าวเอิร์ก
กราบทักทายสบายดีเนาะ
บ่าวเอิร์กมาเป็นแขกรับเชิญหน่อยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นมาแต่ประเทศลาวใหม่ๆนะครับทุกคน
แม่น
มื้อนี้ก็เห็นบ่าวเอิร์กออกคลิปนำบ่าวโนหลายแน่นะครับทุกคนเนาะ บ่าวเอิร์กมาไทยได้จักมื้อ
สามมื้อเลยเนาะบ่มาไทยสามมื้อแม่น
มากรุงเทพสามมื้อแล้ว นะครับมื้อนี้จะมาถามความรู้สึกหนุ่มลาวเด้อครับพี่น้อง ที่เห็นแบบนี้นะครับบ่าวเอิร์กนี่ครับเห็นเป็นสวนแบบนี้เนาะตอนนี้เราสวนอยู่สวนจตุจักรเด้
จตุจักรบ่
สวนจตุจักรนะครับทุกคนเนาะอันนี้คือสวนนะครับ ถึงสวนนะครับจุดนี้เป็นบริเวณสวนนะครับทุกคนและนี่คือเอิร์กแค่แนมเห็นหยังนี่ แนมเห็นหยังอยู่อยู่นี่
ฟื้นนี่บ่
นี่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 
น้ำน้ำ
น้องน้ำ บ่เอิร์กเคยเห็นหรือบ่ หรือว่าบ่เอิร์กคิดว่าอยู่นี่มันมันเป็นตามีเมืองเป็นตามีเขาเจ้าสร้างหยังบ่อยู่ดมนี่เป็นตามีบ่ความคิด
ความคิดบ่บ่เป็นตามีบ่เป็นตาเชื่อเนาะ
แม่น มันเป็นตามีบ่ ถ้าสมมุติว่ามีมันมีเมืองหนึ่งอยู่นี่นะเป็นแบบเมืองใต้ดินที่แบบขายของมีรถไฟเป็นตาเชื่อไปเชื่อบ่เป็นตาเชื่อบ่
บ่เป็นตาเชื่อบ่เป็นตาเชื่อ
มันเป็นจั่งใดจั่งว่าเป็นตาเชื่อมันเป็นจั่งใด
มันสิเฮ็ดได้บ่ว้าลงไปพื้นดินนี่นะมันจะมีคนอยู่บ่ว่าอยู่พื้นดินในความคิดของเอิก
ครับ มันอลังการเกินไปบ่
มันบ่น่าเชื่อเลยนะบ่เนาะ
โอ้แบบว่าสมมุติว่าแบบนี้เนาะ สมมุติว่าอยู่บ้านเรานี่มันอาจจะรู้บ่ว่ามีมีอุโมงค์มีหยังหั้นนะ
รู้รู้เนาะ
แบบว่าก็คือแบบน้ำเซาะลงไปแม่นบ่ แต่เมืองไทยนี่ด้านบนนี่เป็นเป็นน้ำเด้
อ๋อ
นี่เห็นบ่เป็นหนองเป็นน้ำนี่เป็นบ่อนคนเด่นเด้บ่เอิก
เห็นได้บ่น้ำนี่
เด่นบ่ได้แต่ว่าหมายความว่า
เห็นบ่ได้บ่ แบบ
อ่าอยู่ข้างล่างนั่นมันมีบ้านคนมันมีหมู่เป็นห้างเป็นห้างแม่นอยู่ห้าง
อยู่ลุ่มบ่ โอ้
อยู่ห้างมีอยู่ข้างล่างมีห้าง ครับทุกคนเนาะ เบิกแปลกใจบ่คำว่ามีนะ
แปลกใจแปลกใจ
นะครับทุกคน อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาในเมืองไทยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่า มันจะสร้างตึกสร้างอาคารกันยังไงแค่สร้างอุโมงค์ธรรมดานี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับทุกคน
อ๋อ
ไปบ่ไปเบิ่งอ้ายบ่สิพาไปเบิ่ง
ไปไปไปเบิ่งอยากเห็นเลย <laughs> แม่นอยากเห็น
อยากเห็นบ่ ไปทุกคนนะครับ
ไปทางไหนล่ะนี่
นี่
ทางไปในเบื้องนี้เลยบ่
ไปเบิ่งครับทุกคนเนาะ ไปเออ ไปเบิ่ง นะครับพี่น้อง ว่ามันมีแท้บ่นะครับอุโมงค์ใต้ดิน เป็นห้างเออเป็นห้างอยู่ดุมเลย
บ่เป็นหางอยู่ลุ่มเลยบ่นี่
นะครับ แม่นนี่นี่แม่นเบิดเลยน้อง
อยู่ลุ่มนี่ได้อยู่ในพื้นนี่บ่
แม่นอยู่ดุมนี่ก็เป็นทางเดินเด้
โอ้
ทางเดินเบิดเลย อยู่ดุมเป็นทางเดิน มีคนเดินมีรถไฟนะครับ เนี่ย
เป็นอุโมงค์เลยบ่ลอดลอยลงไป
เป็นอุโมงค์เลยลอดลอดอุโมงค์เลยลอดฮอดถนนก็ต้องลอดเลย
โอ้
ถนนก็ลอด คือเก่งนะอ้ายก็ยังเงือใจนะว่าเพิ่นคือสร้างได้นะครับทุกคนเมืองไทยนะ มันแบบสร้างได้หลายๆอย่างนะครับ อันนี้เห็นบ่ด้านบนมันเป็น บี ที เอส เด้ ด้านบนเป็นรถ บี ที เอส ด้านล่างเป็น เอ็ม อาร์ ที รถไฟใต้ดิน นี่ทุกคน มามาอ่าอัศจรรย์ใจเลยครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงเนาะ
มาไขของน้ำนะครับทุกคน
ปวดเหี่ยว
ไปบ่เอิร์ก
ไปเอานั้น
อยากเห็นเมืองใต้ดินมาสั่นนะครับพี่น้องพาเอิร์กมามาย่างเบิ่ง นี่ครับทุกคน มาพี่น้อง อันนี้นี่ก็แม่นอยู่ชั้นล่างมีเด้นี่น้อง
อยู่เบื้องนี้นะบ่
นี่อยู่นี่สามารถลอดอะไรเด้ มันจ่ออุโมงค์อยู่พื้นพุ่น ไปสอดพังนะ ก็คือเดิน เดินอยู่ใต้ดินก็ได้นะครับเมืองไทยไปอยากพิสูจน์อยากเห็นเมืองใต้ดินทุกคน วันนี้พามาเอิร์กมาเบิ่งนะครับ เมืองใต้ดินของแท้เมืองไทยนะครับ เห็นอะไรเห็นถึง นี่บรรยากาศนะครับเนาะ เห็นบ่ความสะอาด ความสะอาดนี่เห็นบ่แถวนี้บ่มีขยงขยะเด้ครับ
สะอาดเด้
นี่นะครับพี่น้อง นี่นี่นี่น้องแผนบาทอยู่นี่เด้ อันนี้อ๋อ บี ที เอส อันนี้อันนี้เป็นรถอยู่ด้านบน เอาเบิ่ง ด้านบนก็วิ่งด้านด้านล่างก็วิ่งเห็นบ่นี่เขาจะมาแต่ไสนี่จะว่าเห็นบ่ฝรั่งออกล่างเขานี่ บ่แม่นหูกระปูเด้
เขาจะมาใช้บ่
นี่เห็นบ่
ฮะ
คนเรามาน่ะแม่นแม่น ทางลงอะไรเนาะ
โอ้
เห็นบ่
เขาลงไปนี่นี่บ่
เออเขาลงไปนี่
บ่
เขาลงเขาขึ้นเขานี่แหละมันเป็นรถ รถไฟใต้ดินเนาะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีมองเนี่ย นี่แหละสามารถลอดได้ลอดไปฝั่งนั้น
โอ้
วันนี้วันหยังเบิกวันจันทร์แม่นบ่
วันจันทร์มื้อนี้วันจันทร์
โอ้เสียดาย สามารถศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีตลาด
บ่ขึ้นไปเทิงบ่
ตลาดอยู่นี่อยู่ตลาดสวนรถไฟ
บี ที เอส
ไปเขาพิสูจน์กันนะครับ
ไป
ทุกคนเออมาเบิ่งครับ ไปเวิร์กว่าเอิร์กลงไปลงไปเห็นบ่
ลงไปได้บ่ โอ้
นี่ครับพี่น้อง
มีดีมีดีนะ
มีอุโมงค์ของแท้นี่ นี่ครับทุกคนจะได้เบิร์ก มีแท้ป่ะวันนี้
มีแท้มีแท้เนาะ โอ้ของแท้เด้
นี่รอดเลยเมื่อกี้นี่ เป็นเมืองหนึ่งเลยครับ เมืองหนึ่งเลยเด้อครับพี่น้องเลย มาเอิร์กอยู่แต่ตรงไหนตรงหน้าเนาะปกติ บ่เคยได้เห็นเมืองใต้ดินน้ำเขาพี่น้อง
ทางเขา
เห็นบ่ ประเทศไทยนะชั้นบนก็มีคน ชั้นล่างก็มีคนเด้เนาะ
มีคนอีกบ่นี่
แม่นมีคนแบบนี่นะใช้ชีวิตกันแบบนี้เลย แบบเป็นยังคนไทยเขาเดินทางสะดวกกันว่ามันมีรถหลายเด้
โอ้
นี่มีรถหลายนะครับ เอาเอิร์กบ่เพียงสำนั้นเด้บ่เอิร์ก
ฮะ
บ่เพียงสำนั้นเด้มีสามชั้นเด้
สามชั้นบ่วะนี่
นี่เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้
ด้านลุ่มก็มี
ลงไปลงอีกยังไงอยู่เนาะ
แม่นชั้นลุ่มก็ลงได้แต่เฮาบ่ลงนะเฮาบ่มาเบิ่งเนาะ
ว้าวคือคักแต่ว่า
ของแท้ของจริงชั้นที่สามชั้นรถไฟ เอ็ม อาร์ ที นี่ครับพี่น้องเนาะของแท้เป็นจะได้บอกคนบ้านเฮาเนี่ยว่าเพิ่นมีบ่แล้ว บ่เอิร์ก
เพิ่นมีเบิดแล้วเด้อคนไทย
บอกบ้านเฮาแหน่บ้านเฮาแหน่ลุงเราสิบ่เคยเห็นเด้สิว่า ภาพ เอ ไอ นะฮะ บอกลุงมนุษย์ธรรมแหน่
โอ้
เพิ่นมีแล้วเลยว่าสิ
เพิ่นมีเด้อเด้อนี่เนาะ
ครับ
ประเทศไทยนี่โอ้สุดยอดอีหลี
นี่ครับพี่น้องเนาะ
มีสามสี่ชั้นพุ่นเนาะอยู่พื้นดินก็
สามสี่ชั้นพื้นดินก็มีคนย่าง พี่น้อง อัศจรรย์ใจบ่เบิกความคิดเจ้า
อัศจรรย์ใจเนาะ
เมื่อกี้เฮาอยู่
ไปเบิ่งขายหยังวะไปเบิ่งก่อน
เอิร์ก
ฮะ
เมื่อกี้นี้ ชั้นน้ำเด้นี่ แม่นได้สันน้ำเด้นี่นี่นะสันน้ำเด้แม่นแม่น
สนามสนามบ่นี่
สันบนน่ะสันน้ำเด้สันน้องน้ำแถวยางเมื่อกี้เด้มีสวนเด้
โอ้
เนี่ยแถวบริเวณนี่เป็นเป็นสวน อันนี้เป็นทางเนาะ
เมืองบาดาล
แม่นเมืองบาดาลอันนี้แม่นนี่เด้ ทางขามถนนเด้นี่
ตัวนี้ตัวเราออกมาของยาได้บ่
แม่นบ่ขามถนนไปทางนั้นเด้
โอ้แบบถนนรอดเลยบ่อยู่เทิง
เออถนนหลอดอยู่นี้นี่ครับทุกคนเนาะถนนนี่หลอดอยู่นี้
โอ้
แต่ว่าเขาจะมาพี่ เป็นสางแบบโอ้โหเวอร์วังนะครับทุกคน
อลังการเลยเนาะ
บ่น่าคิดว่าว่าสิมีแบบนี้
คันว่าอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ก็ว่าเมืองบาดาลเนาะเมืองว่าเมืองบาดาลเด้อ
เมืองบาดาลเด้อนะทุกคน นี่ครับ ก็คือมันมันเป็นสิ่งที่แบบอัศจรรย์ใจเด้
อัศจรรย์ใจเนาะ
แบบว่าเพิ่นเพิ่นสร้างจังได๋
บ่คิดว่าสิมีคนนะบ่นุบ่คิดว่าสิมีคนอยู่ในหลุมเลย
แม่น คนมาเที่ยวมาเล่นนะครับ นี่เห็นบ่เขาเจ้านั่งชิวๆนะครับ
เมืองผีคน
เมืองบาดาลนะบ่เอิร์กบอกดีๆได้ไหมจะแม่นาคีอาละวาดนะ เมืองบาดาล
เคยเห็นแต่ในหนังอะนะในหนังทีวีช่องเจ็ด
แม่น คนเพิ่นไทยคนไทยเพิ่นเก่งเด้เนาะ นี่เซเว่นก็มีเห็นบ่ นี่เซเว่นเพิ่นเอาของลงมาจังได๋ มีฮอดเซเว่นมีฮอดร้านค้า นี่ครับ
อเมซอน อเมซอน
ถือว่าได้เห็นนะครับเห็นบ่ เพิ่นขายของแบบเห็นบ่นี่ขายของ
แม่น
สิ่งของทุกอย่างมีมีเกือบทุกทุกอย่างเลย
ๆลงมาโลกอีกใบหนึ่งเนาะ
แม่น มีกับแบบ ก็คืออยู่ชั้นบนมีแบบไรชั้นล่างมีแบบนั้นนี่
แต่ว่าอากาศนี่มันมาทางไหนวะ
ฮะ
อากาศนี่มันมาทางไหนวะ
อากาศคือเจ้าเด้แอร์เด้
โอ้แบบมันคือสิแม่นต่อท่ออากาศลงมาลุ่มเนาะ แม่นบ่
หมอเพิ่นปล่อยแอร์เด้ แอร์นี่ เพิ่นมีแอร์มีหยังเด้มันมีหม้องระบายอากาศ
โอ้
นะครับทุกคน
นี่เด้ต่อท่อมา
เดี๋ยวบอกไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
บอกมันจะได
นี่ครับ ไปไปเลยน้องตายถามหาแล้วครับพี่น้องตอนนี้มาเอิกมาเลาะมาพี่น้อง
บ่
นี่ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับพามาเอิกมาเลาะ เอ็ม อ่าทางดงพี่น้องเป็นห้างเนาะ
สี่ร้อย
เสื้อผ้าผ้าแพร นี่ครับ สามร้อยสามร้อยยี่สิบ โอ้มีแต่เสื้องามมาเอิกเนาะ นี่มีแต่เสื้องามตัวละสองสามร้อยบาท
อืม แพงเนาะ
ก็ถือว่าตามนี่เด้งบประมาณบ้านเพิ่นเด้
อ๋อ
เพราะว่าค่าแอร์นี่ก็แพงเด้ แต่ว่างามเด้ ถือว่าธรรมดาส่ำนี้บ่แพงนะอะสำหรับอ้ายนะ นี่พี่น้อง เมืองใต้ดินนะครับบ่าวเอิก ปกตินี่บ้านเฮาก็เป็นห้างก็มีแต่ห้างแบบด้านบนแม่นบ่
แม่นๆ
ปสิเจาะอุโมงค์แบบนี้คือยากนะ ต้องใช้งบประมาณหลาย นี่ครับบ่าวเอิกมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกมาฝั่งนี้เลย
ร้อยห้าสิบ
มีร้านกาแฟกาแฟทุกอย่าง โอ้โหเนาะได้เห็นเมืองใต้ดิน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อได้ว่าเออประเทศไทยพัฒนาอีดี พัฒนาแบบไม่หยุดยั้งนะครับทุกคน เนี่ยเสื้อผ้าผ้าแพร นี่ อันนี้ชั้นบน อันนี้แค่ชั้นบนนะลงไปอีกชั้นสาม ชั้นล่างสุด
ยังมีอีกอยู่บ่นี่ลงไป
ยังมีอีกสองชั้น อันนี้เขาเขาอยู่ชั้นหนึ่ง มันมีประมาณสามชั้น ชั้นสองชั้นซื้อตั๋วชั้นชั้นสุดท้ายชั้น ชั้นล่างคือชั้นรถ รถวิ่งลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ลอดแม่น้ำดิรถรถอะไร เอ็ม อาร์ ที นะ
อ่า
อ่าแม่น้ำอยู่ฝั่งนี้จะว่าอะไรแม่น้ำคือแม่น้ำโขงบ้านเฮาแหละ
โอ้อยู่เทิงอีกบ่แม่น้ำนี่
แม่แม่น้ำอยู่เทิงอยู่รถอีก รถทันแลนแลนอยู่ใต้แม่น้ำอีกเห็นบ่ คักบ่
แม่น
อันนี้คือแม่น้ำโขงตัวอย่างบ้านเฮาแม่น้ำโขงแต่ว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าแม่น้ำโขงบ้านเฮา
ๆอ่า
รถลอดอยู่พื้น ลอดพื้นแม่น้ำอีก
แบบลอดจั่งซี้เลยบ่ลอดเข้าไปจั่งซี้เลยบ่
แม่นลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ลึกประมาณห้าเมตร
ความลึกบ่
แม่น น่าจะกลัวเด้อน่าจะกลัวห้าเมตรนะ เกือบ สิบยี่สิบผมจักเพราะว่าห้าเมตรมันยังน้อยอยู่เด้
เอาทางนี้บ่
อันนี้อันนี้ไป บี ที เอส นี่ครับไปทางนี้
ออกนี่บ่
นี่ไปทางนี้ครับทางออกเนาะสิพาเบิร์กขึ้นไปด้านบนพี่น้องครับบัดนี้ นี่มาเลาะเมืองใต้ดินแล้ว นี่บ่เอิร์กจะได้ขึ้นแล้ววันนี้ สิได้ขึ้นเมืองเมืองวาลานแล้ว
สิได้ขึ้นจากโลกมนุษย์แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นจากโลกวาลานแล้วครับทุกคน นี่พี่น้อง มาเบิงมามาเบิงมาเอิร์กที่จำได้ว่าพี่น้องเมื่อกี้มีอยู่ไซส์แน่เนาะ นี่ครับ
ตายมาคนเดียวเนี่ยงงตึบเลยนี่ไปใช้บ่ได้
โอ้ยงงเลยไอ้ที่แรกไอ้มานะ ที่แรกบอลนุมาก็ยังงงเหมือนกันนะครับพี่น้อง
มา โอ้ขึ้นมาหม้องเก่าเราบ่นี่สวนจตุจักรคือเก่าบ่
นี่ครับ
โอ้ฝั่งนี้มันเป็นทางขึ้นเนาะ
นี่ครับเห็นป่ะ มาเบิงมาเอิร์กมาเบิงมาเบิงมานี่ นี่เมื่อกี้ว่าเอิร์กเห็นป่ะเมื่อกี้ห่างอยู่นี่ดิ
แม่นๆ
ห่างขายของเต็มแถวนี้ครับนี่ห่างนี่เขาย่างนี่
ลงไปลุ่มนี่เนาะ
นะครับพี่น้องเนาะถือว่าได้เปิดมุมมองให้บ่เอิร์กได้เห็นว่าเมืองไทยนี่เจริญสำไร สามารถสร้าง อุโมงค์ใต้ดินนะครับลอด
แม่น้ำ
แม่น้ำอยู่เทิงนะครับในสวน
ตัวนี้แม่น้ำหยังนี่
อันนี้เป็นแม่น้ำในสวนซื่อๆเป็น
โอ้
อ่าหนองหนองน้ำเฉยๆนะครับทุกคน ครับปั๊บเอิร์กขึ้นไปเป็นมาที่ต่อมานี่
ว่ะ
นะครับเมื่อกี้นี่เขาย่างคุณ ย่างไปย่างมาอ้อมนี่ เดี๋ยวเมืองไทยยังมีหลายอย่างนะครับทุกคนเนาะที่ บ่าวเอิร์กกับท่านฮู้แล้วก็บ่าวนุอาจจะบ่จังฮู้บางอย่างนะครับแต่หลายอย่างอะบ่าวนุก็ฮู้แล้ว เนาะก็ได้พาบ่าวเอิร์กมามาเบิ่งนะครับความเจริญเดี๋ยวถ่ายคลิปที่ถามความรู้สึกบ่าวเอิร์กเนาะว่าเป็นยังไงแน่นะครับมาเที่ยวเมืองไทย หรือว่าอีกบ่โดนก็กลับบ้าน นี่กฎระเบียบมันมีหลายอยู่นี่ เห็นบอกเรื่องขยงขยะบ่ได้มีได้เนาะ
สะอาดเลยเนาะ
เพราะว่านี่ ทิ้งขยะมั่วซั่วโดนปรับ นี่โดนปรับ สองสามพัน บาทนะครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่นี่บ่ฝ่าฝืน
นี่ ขายของนะครับต่างๆเห็นบ่มาเบิ่งนี่ก่อนมามาเอิก
มีโทษ
เนี่ยปรุงแต่งอาหารขายของเร่ร่อนนะครับเนี่ย
อ๋อ
เหตุให้ขยะทิ่มเกินแถวนี้เพิ่นก็ปรับ สองพัน บาทนะครับไป ถึงเวลาแล้วที่เราจะเดินทางนะครับ เนาะพี่น้องเอ้ย
กลับบ้านกันเด้อ
เป็นยังมันคือสร้างหลายเบิร์กแปลกใจว่าเป็นยังมันคือสร้างรถไฟฟ้าแดอยู่เทิงแต่ก็รถไฟฟ้าในอยู่รุมเป็นยังคือสร้างหลายเบิร์กสงสัยบ่
สงสัยสงสัย
ยันว่ารถบ้านเพิ่นหลายนี่เห็นบ่ เนี่ยถ้าสิสิสร้างแต่รถอยู่ ถนนนี่นะ มันรถติด
อ่า
เพิ่นก็เลยต้องสร้างหลายหลายเส้น สร้างแบบให้ให้อยู่ดินนะสามารถเดินทางได้
โอ้
อยู่เทิงก็สามารถเดินทางได้เด้เพราะว่าจะเฮ็ดให้แบบการสัญจรสะดวก นี่ครับพี่น้อง ไปเวิร์กขึ้นไปนี่เวิร์กสิพาขึ้นนั่ง
เป็นไปนี่บ่
วี ที เอส มานี่ บ่เคยนั่งบ่
บ่บ่บ่เคย
มาพี่น้องว้าวเล่าเลยว่าเห็นความเจริญหลายๆอย่างนะครับทุกคนมื้อนี้พาน้องชายมา เบิ่งนะครับ อุโมงค์ใต้ดิน บี ที เอส ต่างๆนะครับความเจริญยังมีหลากหลาย
อ่า
เมืองไทยเพิ่นโอ้โหเนาะสร้างบ่หยุดบ่หย่อน เอ๊ เบิร์คิดว่าราคาเท่าไหร่ปีรถ เอ็ม อาร์ ที อ่ะ บี ที เอส
บี ที เอส บ่
ประมาณกี่บาท
ร้อยหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยว
ได้บ่
พามาซื้อ ว่าจักบาทนะครับทุกคนเนาะ นี่ครับ เห็นบอกเมื่อกี้ ที่อายว่าทางทางเสื่อม
โอ้
เนี่ย แถวเนี่ยแหละเป็นอุโมงค์วัด ใต้ดินลอดลอดพื้น
ที่เฮาลงไปบางอย่างแม่นบ่เบื้องนี้เบื้องนี้ก็แม่นบ่
แมนแมนแมนเบิดเลยแมน ที่อายว่าว่ารถรถไฟเด้มัน มองหันเลยที่ยางมาหา
อ่า
แม่นลอดไปฟังนั่น ลอดไปฟังนั่นเลยยางขามถนนเลย แต่ถ้ามาหูซื้อดอกอยู่ถนนนะครับเมืองไทยเนาะ นะครับโอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าโอเคครับผมเนาะบอกเอิร์ก ความแปลกใหม่มือนี่ที่ว่าเราเห็นได้หลายอย่างนะครับ
อ่า
พอแม่ทั้งบ้านเบิ่งอยู่อยากอยากอยากพาเพิ่งยังเนี่ยอยากพอไลฟ์มีออกมาเบิ่งน้ำน้ำบอได้จังไร
อยากให้มาเบิ่งนำเนาะ
ความเจริญบ้านเพิ่นเนาะ
แม่น
คือว่าการสร้างการสาพี่น้องเนาะก็ยังหลากหลายอย่างที่บ่เอิร์กบ่ฮู้นะครับเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าความแปลกใหม่ของบ่าวลาวครับพี่น้อง โอเคครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเอ๋ยนะครับนะสวัสดีครับ